โอเคครับตัดกลับไปที่ไมอามี่ครับเพื่อจะดูว่าคนไทยที่นั่นเตรียมรับกับวิกฤตของเฮอริเคน Irma อย่างไรบ้างในรายละเอียดเลยนะครับว่าบ้านช่องนี้ต้องทำอย่างไรสวัสดีครับคุณแซคครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครั้งครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่าต้องเตรียมการยังไงเนี่ยที่จะตั้งรับแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าความแรงของเจ้าเฮอริเคน Irma เนี่ยจะแรงแค่ไหนบ้านเราจะรับไหวไหมครับ
ก็ตอนนี้คือ หลังจากที่ไม่กลับมาจากด้านนอกแล้วก็กลับมาเริ่ม install shutter นะฮะ
ครับ
shutter เนี่ยเราจะเอาไว้ปิดประตูแล้วก็หน้าต่างรอบบ้าน
อืม
ลักษณะของชัตเตอร์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแผ่น
ทำด้วยอะไร
คล้ายๆสังกะสีที่ค่อนข้างหนานะฮะค่อนข้างหนาทีเดียว
อ่า ครับ
แล้วก็จะ มีการติดตั้งเรามี plan ซื้อบ้านมาเนี่ย
ครับ
เราจะมี plan นี่คือ plan ของบ้าน
อืม
เราก็จะบอกรายละเอียดว่าชุดไหนเป็นของประตูแล้วก็หน้าต่างบานไหน
อืม
เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีการติดสกรูถ้าสังเกต
อืม
ด้านบนนี้ก็จะมีสกรูที่จะยิงเข้าไป
ครับ
ที่จะยึดตัว panel ตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็จะค่อยๆไล่ติดประตูทุกบาน
โอ้
แล้วก็หน้าต่างทุกบาน
โอ้ติดจากข้างนอกนะครับข้างนอกบ้านนะครับอ๋อ
เขาติ ดจากข้างนอกครับผม
โอ้ครับอืม
พาไปดูของเพื่อนบ้านจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือ
อืม
จะแพงหน่อยแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ accordion style อันนี้นะฮะเขาก็จะปิดเหมือนปิดหน้าต่าง
อ๋ออคอร์เดียนเลยนะ เออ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 ครับอืม
ครับผม ก็จะมีราคาแพงขึ้นมาหน่อย
อืมมันทำด้วยอะไรครับมันทำด้วยอะไรทำด้วยสังกะสีทำด้วย
แต่ผมพา มันเป็นเหล็กนะฮะเป็นเห
อ๋อเหล็กเลย
ล็กค่อนข้างหนาคือเขาต้องการให้
อืม
เวลาที่กิ่งไม้พวกนี้เวลาที่โดนลมพัดเนี่ยมันจะหัก
ครับ
แล้วพอหักเนี่ยไอ้ projectile มันจะวิ่งเข้ามา
อื
แบบสมมติไอ้ต้นพาต้นเนี้ย
ม ครับ
มันหัก
อ่าฮะ
มันก็จะวิ่งไปที่บ้านผม
อ๋อ
ด้านนี้
ครับ
หรือ
อืมอืมอืม ครับ เนี่ย
เสร็จ
ครับ
มันจะ
นี่ก็อินเทอร์เน็ตอาจ
วิ่งเข้าไป
คุณแซกกำลังเดินไปมาฉะนั้นอินเทอร์เน็ตอาจจะถูกรบกวนบ้างนะครับไม่เป็นไรครับ โอเคเห็นละชัดละอ่ะกลับมาละ
ที่จริงผมเปลี่ยนเป็น
ครับ
LTE ก็ได้โอเค
โอเคเออ
อันนี้ก็คือ บ้านตรงข้ามเขาก็มี ตัวชัตเตอร์ด้วยแล้วก็มีไม้อัด
อ่า
คือบางทีเขาก็มีไม่ครบนะฮะ
ครับอืมอืม
ครับผมก็เป็นที่ก็ใช้ไม้อัดด้วย
อืมครับ นี่ครับ
ส่วนไอ้ตัวโรงรถเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัวโรงรถ
ครับอืม
ถ้าสังเกตเนี่ย ประตูโรงรถเนี่ย ถ้าเป็นของแคลิฟอร์เนียจะไม่มีตัวนี้คือเป็น beam เหล็ก
อ๋อครับ
นี่นะฮะเป็นตัว beam เหล็กใหญ่ขนาดนี้เลย
อืม อืมครับ
เพื่อที่จะป้องกันของที่จะดันประตูเข้ามา
ครับอืม
แล้วจะทำให้ประตูเสียหายได้
อันนี้คือป้องกันประตูป้องกันประตูได้แต่ป้องกันหลังคาได้ไหม
คือการดีไซน์ของ โอเค ส่วนหลังคาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือเดี๋ยวพูดย้อนกลับไปถึงเรื่องโครงสร้างของบ้านนิดนึง
ครับ
โครงสร้างของบ้านที่เนี่ยจะเป็นคอนกรีต
อืม
บล็อก ก็คือจะเป็นคอนกรีตที่ก่อเป็นบล็อกตัวใหญ่
ครับ
ที่เมืองไทยก็คล้ายๆกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีเหล็กเส้นเสริมด้านใน
ครับ
แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ย
อืม
ชายคาเนี่ยจะค่อนข้างสั้น
ครับ
แล้วก็ จริงๆหลังคาสั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะให้รับแรงลมเฮอริเคนเนี่ย
ครับ
แล้วมัน pick up ได้น้อยที่สุด
อืมอืม
เสร็จแล้ว ตัวหลังคาเนี่ยนะฮะมันจะมีแนวของเขาเรียก
ครับ
hurricane tie เป็น เหล็กแผ่นขนาดสัก3 นิ้วเนี่ยนะ
ครับ
วิ่ง แล้วก็ยึดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งขนาด
อืม อืมครับเรียกเฮอริ
ในทุกๆช่วง2 ฟุตครับผม
อืมเรียกเฮอริเคนไทยเลยนะคือชื่อมันชื่อเฮอริเคนเลยนะป้องกันเฮอริเคนโดยเฉพาะเลยนะอ๋อ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผมก็
อืม
คือมันจะพยายามยึดโยงจากหลังคาเนี่ย ให้ลึกเข้ามาที่สุดที่บล็อกของตัวนี้
ครับ อืม ครับ
ซึ่ง จริงๆ ทุกบ้านเนี่ยควรจะต้องมีแล้วก็ควรจะต้อง inspect ว่ามีหรือเปล่า ที่ผมทราบว่ามีเพราะว่าตอนซื้อบ้านเนี่ยเราจ้าง
อืม
inspector มา
อ๋อใช่
แล้วเขาก็ขึ้นไปดูบนหลังคา แล้วก็เช็คดูว่ามันมี
อืม
tie ที่จะลงไปด้านล่างหรือเปล่า
ครับอืม
พอมีเนี่ย insurance ก็จะถูกลง
อืมครับ
เพราะเป็นไปได้ว่าบ้านที่เก่ามากๆเนี่ยบางหลังก็ไม่ได้เสริมหรือเพราะว่าหลังคาไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
และไม่เคยถูกเปิดก็เลยไม่มีการเสริม
ใช่
ตรงนี้ผมถึงอยากจะเน้นว่า
อืม
ใคร ที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงหลังคาบ้านตั้ง40-50
อืม
ปีแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วไม่มีใครมา inspect เนี่ย
ครับ
ควรจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่ยึดหลังคากับบ้านอยู่
อืม ใช่อืมอืม
ครับผม
ครับ
คือมันมีเกร็ดความรู้นิดนึงเกี่ยวกับเวลาเราดูเรื่องเฮอริเคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือว่าเวลาที่เขาดูเฮอริเคนเราจะดูที่ความเร็วลม
อืม
แล้วเราจะดูที่ pressure ที่เขามีบารอมิเตอร์ที่คุณสุทธิชัยอาจจะเห็นว่าเขาพูดถึงว่าตอนนี้มัน 920 หรือว่า 916 แล้วก็ถ้า
ใช่
ยิ่งอ่อนลงยิ่งตัวเลขต่ำลงเท่าไหร่เนี่ยยิ่งอันตรายมากขึ้น ไอ้ตรงนี้เขาหมายความว่า
อืม
เวลาที่ลมมันผ่านเข้ามา เราพยายามจะยกวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เวลาที่ความดันมันต่ำลงเนี่ย
อืม
มันจะยกง่ายมากขึ้น
อืม
เพราะเกิดสุญญากาศด้านบน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่อันตรายมากว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่แรงลมแต่ว่า pressure ที่มันต่ำเนี่ย มันดึงหลังคาเราขึ้นง่ายมากเลยเพราะว่า
โอ้ใช่ใช่แรงกดดันดูดเรียกว่าคล้ายๆกับดูดขึ้นมาเลยนะไอแรงดันเนี่ยนะมัน
ครับผม
กระชากหลังคาขึ้นมาเลย
ครับผมมันคือสุดมันคือ
อืม
ใช่ครับผมมันก่อให้เกิดความเป็นสูญญากาศมากขึ้น
อ่าฮะครับ
ตรงนี้เขาถึงดูว่าโอเคความเร็วลม
อืม
185 ไมล์
ครับ
และไอบารอมิเตอร์เนี่ย pressure เนี่ยมันลงมาถึง 916 ซึ่งเขาถือว่าต่ำมาก
อืม
การที่มันยิ่งต่ำเท่าไหร่เนี่ยยิ่งอันตรายฮะเพราะว่า
ครับ
สมมติไม้ก้อนหนึ่งที่ลมมันพัดเนี่ย
อืม
ด้วย pressure ปกติเนี่ยมันอาจจะยกไม่ขึ้น
ครับ
แต่ด้วย pressure ที่ต่ำมากเนี่ยมันยกขึ้นมาได้ตรงนี้อันตราย
อืมอืมอืมอ่ะ ทั้งหมดนี้ที่เตรียมการมาเอาชัตเตอร์มาปิด
ครับผม
รอบบ้านก็ดีหลังคาก็ดีนี่เราประเมินว่าเรารับความเร็วแรงของลมได้เท่าไหร่หรือเปล่า เต็มที่ได้เท่าไหร่หรือเปล่าครับ
เท่าที่ผมรู้เนี่ยคือด้วยกฎใหม่ตั้งแต่ปี 2000 กว่าขึ้นมาเนี่ยเขา
ครับ
รับลมได้ที่ 145 ไมล์ต่อชั่วโมง
ครับ
อันนี้พูดถึงตึกที่สร้างแต่ว่าบ้านผมสร้าง
อืม
1979 ซึ่งเป็นเวลา 40 ปีแล้ว
อืม
แต่ว่าเพราะมันผ่านแอนดรูมาแล้วตอนนั้นแอนดรูคือ Cat 2 ผมคิดว่ามันน่าจะรับได้ที่สัก
ครับ
120
อ่าอืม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 
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ
ร้อย
เฮอริเคนไทคือที่สำคัญคือช่วงรอยต่อระหว่างหลังคากับตัวอาคาร
ครับ
คือถ้าหลังคาไป
อืม
บ้านก็ไปครับเพราะว่าลมมันก็จะตีกระแทกทุกอย่างแล้วก็ประตูหน้าต่างถูกดันออก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ตรงนั้นจะอันตราย
แล้วคุณแซกก็เป็นสถาปนิกด้วยฉะนั้นจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีกว่าคนทั่วไปด้วย อืม
ใช่ครับผม
อืมครับ
ก็พอมาแล้วก็พอซื้อบ้านที่นี่พอย้ายมาเมื่อ3 ปีก่อน
อืม
ความรู้เรื่องเฮอริเคนผมก็เอาว่าจริงๆก็ค่อนข้างน้อย
อืม
มีประสบการณ์เล็กน้อยจากพายุ แมทธิวเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ลองติดชัตเตอร์ตัวนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เข้าใจแผนผัง
ครับ อืม
การติดครั้งนี้ก็
อืม
ติดค่อนข้างได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับคราวที่แล้วที่ติดตั้งได้ผลไหมช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
แมทธิวเวลาเข้ามาเนี่ย
แมทธิว อืม
กระแสลมทางด้านตะวันตกกับทางใต้เนี่ยของเฮอริเคนเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างอ่อนกว่าทางขวากับทางด้านบน
อืม ครับอืม
ตอนที่เฮอริเคนแมทธิวเข้ามามันเฉียดไมอามี่บีชขึ้นไปด้านบนเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้านฝั่งตะวันตกของเฮอริเคน
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแรงลมตอนนั้นแค่ประมาณสัก สูงสุดรู้สึกจะ75 ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก35
โอ้ อืม
ไมล์ต่อชั่วโมง
นะครับแต่คราวนี้มันเกินกว่านั้นเยอะเลย
คือคราวนี้เนี่ยความน่ากลัวของมันคือถ้าเกิดว่ามันหักหัวขึ้นมาจาก
อืม
เรียกว่าถ้าเลยคิวบาขึ้นมาหน่อยแล้วหักหัวตรงขึ้นมาตรง คีเวสต์หรือโฮมสเตทเนี่ย
คีเวสต์อืม
เราจะอยู่ ส่วนเหนือของเฮอริเคนซึ่งเป็นส่วนที่อันตรายที่สุด
อืม อืมครับ
เพราะว่าเฮอริเคนเนี่ยมันจะกวาดเอาน้ำจากด้านล่างและด้านขวาขึ้นมา
ครับ
ก็เรียกว่าโถมใส่ด้านบนใช่ไหมตรงจุดเนี้ย
เออ อืม
มันจะแรงมากแล้วก็จะเป็นลมที่พีคที่สุด
ครับ ครับอืม
แล้วยิ่งถ้า ตัวศูนย์กลางเฮอริเคนผ่านเข้ามาในพื้นที่นี้
ครับ
มีความเสี่ยงสูงว่า จะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อย่างมาก ใช่ใช่ฉะนั้นคุณแซกก็ทำหน้าที่คือว่าดูแลบ้านคือเอาชัตเตอร์มาปิดบ้านให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็อพยพเลย ออกจากบ้านเลยไม่อยู่ไม่รอถึง มันขึ้นมาหาใช่ไหม
ล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยฮะตอนที่ก่อนที่คุณสุชัยจะโทรมาเนี่ย
ครับครับ
มีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเขตมา county เนี่ยโซนนี้
ครับ ครับ
อยู่ในเขต Hurricane Watch
โอ้
การที่ประกาศว่าอยู่ในแนวในเขต Hurricane Watch เนี่ยเป็นการบอกแล้วว่าอยู่ได้รับแรงลม ความเร็วสูงของ Hurricane แน่นอน
โอ้
แล้วคิดว่าน่าจะมีการประกาศอพยพเพิ่มเติม
ครับอืมก็
ครับผมเพราะนี่ไม่ใช่แค่ tropic เขาจะมีการเตือนสองระดับก็คือจะเป็น tropical watch ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็น
ครับ
hurricane watch แต่พอเราโดน
อืม
hurricane เนี่ยแน่นอน ตรงกลางของ hurricane เนี่ยต้องเข้าเขต county นี้
ครับ อืมฉะนั้นก็เตรียมละเตรียมคุณแซกกับภรรยากับสุนัขตัวหนึ่งก็เตรียมไปละขึ้นรถละ
นี่ ก็
ใช่ไหม
ก็ เดี๋ยวพอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อ่ะ นี่
ผมก็จะพาเจ้าตัวนี้ไปด้วย
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับตัว
ชื่อโตรุฮะโตรุ
ลูกลูก <laughs> ก็ไปด้วยนะ
<laughs> โตรุไปด้วยฮะ
ที่ เออ
ก็คงต้องลำบากไปด้วยกัน
ไปไหน <laughs> แล้วแบบไป
ตอนนี้มันทำหน้าเศร้าแล้วเนี่ย
ดูเศร้าแล้วใช่ใช่ดูซึมแล้วดูซึมแล้วก็เป้าหมายไปทางไหนจุดหมายปลายทางคือที่ไหนครับ
จริงๆแล้วคนที่นี่นะฮะเขาจะ
อืม
พยายามจะขึ้นไปทางเหนือใกล้สุดคือออร์แลนโดแต่ออร์แลนโดเนี่ยก็แค่
อืม
ทำไม
ครับ
ผมว่ามันก็ยังไม่พอที่จะไปตรงนั้น
อืม ครับ
ถ้าจะไปผมมีทางเลือกคือไปแอตแลนตา
แอตแลนตาเลยอืม
ซึ่งไม่มีโรงแรม
เอาเหรอเต็มหมดแล้วเหรอ
แต่ว่าโรงแรมที่หมาให้อยู่นี่เต็มหมดแล้วฮะ
โอ้โห
แล้วเต็มหมดแล้วครับ
อื
ก็เลยมีทางเลือกว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาผมตัดสินใจที่จะไปพักครึ่งทางก่อนที่ซาวาน่า
ม ครับ
ครับผมที่จอร์เจียซาวาน่าซึ่ง
อืม อืม อืม
น่าจะเป็น target เคนนี้จะเข้าผมจะอยู่แค่สองวัน
2 วัน
แล้วก็หนีขึ้นไปที่เนชวิลล์
อืมนชวิลล์อืมอืม
ครับผมเพราะว่าตอนนี้โรงแรมที่เนชวิลล์ในช่วงที่ผมตั้งใจจะไปตอนแรกเนี่ยก็เต็มมันจะเปิดอีกทีตอนวันจันทร์ผมก็เลยต้อง book ไปวันจันทร์
โอ
ก็เรียกว่า
้
ต้องรีบออกจากซาวาน่าเช้าวันจันทร์เพราะว่า
อืม
หางของเฮอริเคนเนี่ยคงจะเข้ามาแล้ว
โอ้นี่ไกลถึงขั้นนี่กี่นชวิลล์นี่กี่กิโลจาก เนี่ย
ผมถ้าขับตรงไปเลยนะฮะใช้เวลาประมาณ 14-15 ชั่วโมง
14-15 ชั่วโมงนี่
ไม่รวมว่า
14-15 ชั่วโมงยังกลัวว่าหางมันจะมาตามมาเหรอครับอืม
เดี๋ยวนะฮะไอ้เนชวิลล์ผมว่าอาจจะรอดนะแต่ว่าซาวาน่าเนี่ยขับรถไปประมาณ8
นั่นสิ
ชั่วโมง
8 ชั่วโมงก็ยัง
8 ครับผม
นะ ไอ้สวานานี่ก็
แต่8 ชั่วโมงเนี่ยมัน
มันมีสิทธิ์ที่จะโดนหาง มันได้
ตามคนที่เขา predict ไว้นะฮะมันจะเข้าไมอามี่
อืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วอาจจะไปออกทะเลครั้งหนึ่งที่แถวพาล์มบีชหรือเลยขึ้นไปแถวเมลเบิร์นแถวบ้านของทรัมป์นะฮะไอรีสอร์ทมาลาโกตรงนั้น
ครับ มาแล้วอ๋อก็ใช่เอออืมอืม
เสร็จ ครับผมแล้วมันก็จะไปออกทะเลอีกรอบหนึ่งทีนี้เนี่ย
อืม
ตามที่เขาคิดคือมันอาจจะเข้าซาวาน่าหรือขึ้นไปข้างบนตรงเซาท์แคโรไลนาเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น
อืม อืม
target อีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเพิ่มกำลังขึ้นหรือเปล่าเมื่อมันลงน้ำฉะนั้นผมก็ต้องหนี
ครับ
นี่คือต้องหนีสองรอบเพราะว่าผมว่าขับไปแนชวิลล์
อืม <laughs> อืม
15 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
ผมว่าผมไม่มีแก๊สแล้วผมก็คงไม่มีแรง ไปต่อแก๊สคือ10 ชั่วโมงได้เพราะว่าแก๊สระหว่างทางเนี่ยผมว่าต่อคิวกันนาน
ใช่ ใช่ ใช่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 
กว่าจะได้ ครับผม
แล้วอัมบราโกของจะทรัมป์จะโดนไหม อัมบราโกของทรัมป์
ผมว่าโดนนะ
โดนไหมโดนเหรอ
ผมว่าโดนครับเพราะว่าจุดที่มันเข้ามาเนี่ย
เออ อืม
มันก็อยู่ตรงขอบชายฝั่ง แล้วถ้าสังเกตดูเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านเส้นนั้นเพื่อจะออกทะเลอีกรอบ
อืม อ๋ออืมอืมครับมานะจะว่าถ้าโดนนี่ทรัมป์ก็ต้องพยายามจะลงมาเดือดร้อนหน่อยต้องเดือดร้อนกว่าปกติหน่อย
ครับผมก็ เขาก็เดือดร้อนนะครับเพราะว่ารู้สึกที่เกาะเวอร์จินไอแลนด์เขาก็โดนไป
เออใช่ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ก็คงจะต้องเตรียมตัวอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
ที่แปลกมากผมเห็นเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมันปกท้องฟ้าใสสีเงียบสงบเลยนะไม่มีอาการว่าจะมีพายุร้ายอะไรเลยใช่ไหม เห็นไหม
ไม่มีครับผมไม่มีก็
เออ เออ
มันยังค่อนข้างไกลนะฮะยังอีกประมาณ หลายร้อยไมล์นะผมว่า
ใช่ใช่ฉะนั้นจะมีเวลาอีกเท่าไหร่อีก48ชั่วโมงได้ไหมครับก่อนที่มันจะขึ้นมา
แต่ ก็ เขาเดาว่านะเขาคาดการณ์ว่า ตัวขอบของเฮอริเคนเนี่ยตัวที่จะเป็น tropical storm จะเข้ามาก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
น่าจะเป็นสักช่วงเช้าวันเสาร์
เช้าวันเสาร์วันนี้คือวันพฤหัส
นั่น วันพฤหัสฮะ
ก็ 48ชั่วโมง48ชั่วโมง
ครับผม
อืม
ครับผม
ครับ
ก็คือว่าในวันนั้นทั้งวันเนี่ยของช่วงวันเสาร์เราคงจะเจอลมแรงแล้วก็ถ้าใครจะติดชัตเตอร์วันนั้นเนี่ยอาจจะติดไม่ค่อยไหวเพราะลมแรงแล้วก็ฝนเริ่มมาแล้ว
ครับ อืม ครับอืม
เขาถึงให้เราพยายามจะติดในช่วงนี้
ครับ
แล้ว เป็นไปได้ว่าเฮอริเคนน่าจะ make landfall ตอนช่วงคืนก่อนที่จะเข้าวันอาทิตย์
ใช่ใช่
ครับผมเพราะว่าวงของมันใหญ่มากครับตั้ง 400 ไมล์
คุณ อย่า ใช่ใช่ผมดูภาพแล้วมันใหญ่มากมันกินรัศมีมันกว้างมากเลยครับคุณซี
ครับผม มันใหญ่เท่ารัฐฟลอริดาเลย
เท่าเลยเท่าเลยเพราะว่าเออฟลอริดามันแหลมลงมานี่ใช่ไหมครับคือมันไม่ได้กว้างมันแหลมใช่ฉะนั้นมันก็เลย
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
จะว่าถูกรัศมีมันคลุมเกือบหมดคุณซีซ่าบอกว่า
ครับ
Irma กำลังเคลื่อนตัวออกจากโดมินิกันรีพับลิกครับความเสียหายที่นี่ไม่ค่อยมากเหมือนเวอร์จินไอแลนด์และเปอร์โตริโก เธอกำลังมุ่งไปฟลอริดา ในอีก2 วันข้างหน้า คุณซีซ่าเนี่ยไปอยู่ที่โดมินิกันรีพับลิกด้วย นี่รายงานเข้ามาเออครับ
โอ้ ครับผม
รายงานตั้งแต่
ก็
อืมครับ
พอดูเฮอริเคนลักษณะนี้เนี่ยเราพอจะคาดการณ์ได้ว่าด้านล่างของเฮอริเคนเนี่ยความเร็วลมจะไม่ค่อยสูงมากถ้าสังเกตจากข่าว
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมา
ครับ
เฮอริเคนมันจะวิ่งผ่านด้านตอนเหนือของเกาะหลายๆเกาะซึ่งเป็นความโชคดีของเกาะพวกนั้นเพราะว่าเขาอยู่ด้านใต้พอดี
อื ม ครับ ครับ ครับ
นะ จะวิ่งเข้าบาฮามาส
อืม บาฮามาใช่ใช่
แล้
อืม
วตัวเกาะเนี่ยอาจจะอยู่ในเส้นทางของมันหรือว่าอยู่ทางตอนเหนือของมันเนี่ยอันนั้นจะเสียหายค่อนข้างหนัก
อืม บาฮามาสคิวบาโดนหรือยัง ฮาวาน่าโดนหรือยัง ยังไม่มีข่าว
ตามเส้นของที่ predict ล่าสุดตอนนี้คือไม่เข้านะฮะ
ไม่เข้าคิวบาไม่เข้าคิวบาตรงนะครับ
คือ
อาจจะโดนหางบ้างอืม
การที่จะเข้าคิวบานี่ รู้สึกจะเป็นเส้นของช่วงสักอาทิตย์ที่แล้วที่เขา
ใช่ใช่
ทายว่าน่าจะฮิตคิวบาแล้วหักหัวขึ้นแต่ตอนนี้
ครับ อืม
มันเบี่ยงไปทางเหนือ
ครับ อืม
ขึ้นมาเล็กน้อยครับผม
ครับ คุณพอเรมซี่เขียนมาบอกอยู่เวนิสฟลอริดารอดูว่าเส้นทางจะเปลี่ยนไปไหม แต่ก็เตรียมตัวอยู่ครับเนี่ยคุณพอนะครับ และ
ครับผมเวนิสก็อยู่ทางตะวันตกถ้าเกิดว่าอย่างที่ว่านะถ้ามันเข้าทางไมอามี่จริงๆ
อืม โดนด้วย
ทางเฮอริเคนมันจะโดนฮะแต่ว่าความเสียหายมันจะอยู่ด้านตะวันตกแต่ว่า
เวนิสก็โดน อืม อืม
จริงๆมันถ้ามันมาจากด้านทางทิศใต้เนี่ยมันก็จะมีส่วนของทางเหนืออยู่ด้วย
ครับ ใช่
อะไรก็ตามที่อยู่ทางตอนเหนือของเฮอริเคนเนี่ยจะเสียหายหนัก
เดินหมด คุณซารีเทพจันทร์บอกว่าสวัสดีครับจากแอตแลนตาจอร์เจียครับ อืม
โอ้โหไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ
<laughs> เออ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 นัดกันหน่อยนัดกันหน่อยนะครับนะครับ
ครับผม
อยู่ในเนี่ยดูใน Facebook Live ย้อนกลับไปดูได้นะ คุณแซกจะได้ติดต่อกันได้นะครับ อืม
ครับผมแอตแลนตานี่คือถ้าจะเป็นจุดหมายของคนหลายๆคนเลยนะฮะเพราะว่ามันอยู่
คุณ safe เลย ครับอืม
inland พอที่ไม่ว่าเฮอริเคนจะมาทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย
อืม อืม
เรียกว่าน่าจะเอฟเฟกต์น้อยที่สุดฮะเพราะว่าคนตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาแอตแลนตานี่
แอตแลนตาอืม
perfect choice เลยฮะทุก
<laughs> Perfect choice
คนมุ่งไปทางนั้น ครับผม
ครับคุณมีสุขถามว่าแล้วน้ำจะท่วมบ้านหรือเปล่า
ตามที่ดูติดตามข่าวมาล่าสุดเนี่ยคิดว่าถ้า make landfall ตอนนี้อาจจะขึ้นมาถึง 18-24 นิ้ว
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีน้ำที่จะท่วมเนี่ยมีสิทธิ์อยู่แล้วฮะตรงไมอามี่บีชแล้วก็ตรงแถว
อืม อืม
ชายทะเลเพราะว่าตรงนั้นนี่ความสูง จากระดับน้ำทะเลก็แค่1 ฟุตเองเท่านั้น
ครับ
ไม่ว่าถ้าขึ้นมาถึง2 ฟุตกับ storm surge สัก 10-15 ฟุตเนี่ยมันเสียหายแน่นอน
ครับ อืมอืม
คือน้ำท่วม inland เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ county ว่า maintain ระบบระบายน้ำได้ดีหรือเปล่าแถวบ้านผมเนี่ยเปลี่ยนท่อระบายน้ำมา2
ใช่
รอบแล้วแล้วคิดว่าน่าจะรับน้ำได้ขนาดฟุตหนึ่งหรือฟุตครึ่งเนี่ยเต็มที่แต่ถ้า2
อืม ครับ
ฟุตเนี่ยก็คงท่วมฮะ
อืม คุณโพลี่พันธ์บอกว่าเห็นแฟน มีถังแก๊สสำรองใส่รถไปด้วยใส่น้ำมันให้เต็มเลยนะ
เอาอย่างนี้ก็ดีครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าถ้ามี ถังน้ำมันสำรองเนี่ย ก็อาจจะทำให้วิ่งไปถึงที่หมายได้โดยที่ไม่ต้องแวะเติมการแวะเติมหรือว่าการหาแก๊สระหว่างทางเนี่ยยังเป็นปัญหาที่ผมยังกังวลอยู่
ใช่ ครับ ใช่ใช่มันระหว่างทางเพราะผมเห็นภาพถ่ายทางอากาศนี่รถติดกันเป็นแถวยาวแล้วล่ะครับ ตอนนี้
ก็เนี่ยครับก็กังวลอยู่เมื่อกี้เพื่อนก็เพื่อนบ้านมา
อืม
ถามอยู่เหมือนกันว่าแพลนเราเป็นยังไง
เออ
แล้ว ก็เรียกว่าบางคนเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะคือคนที่เป็นตำรวจเนี่ย
อืม ครับ อืม
เขาไม่สามารถย้ายได้
อ๋อ
งั้นลูกเมียเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาอยู่ที่นี่มานานละ20-30 ปีละแล้วเพิ่งคุยกับเขาเมื่อกี้เขาว่าครั้งนี้
อืม อืม
ของจริงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีมิสหลายครั้งนะฮะ
ของจริง ครับอืม
ว่า มันจะเข้ามาแล้วไม่เข้าหรือว่าจะเข้ามาแรงแล้วไม่เข้ามา
อืม ครับ
แรงเท่าที่ควรเขาก็ติดตั้งชัตเตอร์เลยครั้งนี้เนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกเลยว่าครั้งนี้ของจริงซีเรียสแต่เขาไปไม่ได้เพราะว่าหน้าที่ของเขาเขาต้องอยู่
ว่าเออ อ๋อ อ๋อใช่
รวมถึง เจ้าหน้าที่ที่
ครบ
airport ด้วยเพราะว่ามีเพื่อน
อืม
ทำงานอยู่เขาบอกว่ามันเป็น mandatory ฮะเขาห้ามลาหยุด
ต้องทำงานอ๋อ
เขาจะต้อง
น่าเห็นใจ
stand by ไว้
อืม
เพราะฉะนั้นยังมีคนอีกหลายคนฮะที่ต้องอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องดูแลประชาชนรวมถึงคนที่
อืม อืม
ยังคิดไม่ได้ว่าจะเดินทางหรือเปล่าสุดท้ายแล้วอาจจะสายเกินไป
อืม ใช่ ครับ
มีการประกาศอพยพครั้งใหญ่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่ารอบนั้นยังไม่ไปก็เขาจะมีการปิดโทเวย์
ปิดโทเวเลยอืม
ไปเนี่ยถ้าเฮอริเคนเข้าจะไม่มีการเดินทางอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้อง
ครับ ต้องไปก่อน ต้องไปก่อน
คิดเผื่อทางไว้ถ้าจะตัดสินใจเนี่ย ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ตัดสินใจฮะเขาว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณเดินทางไม่ได้กระแสลมที่แรงขนาดนี้เนี่ย
อืม ใช่ อืม ออกจากบ้านก็ไม่ได้ละอืม
คุณจะติดอยู่ข้างบนนี้คุณสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแน่นอนน้ำมันก็ไม่มีนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าผู้ว่า
ครับ
เมื่อกี้เห็นสกอตใช่ไหมชื่อสกอตใช่ไหมผู้ว่าออกมาเตือน
ริกสกอตครับผม
ริกสกอตออกมาเตือนแล้วบอกว่านี่นะถ้าคุณไม่อพยพไปคุณโดดเดี่ยวแน่นอนนะไม่มีอะไรให้คุณนะไม่มีไฟไม่มีอาหารนะฉะนั้นตัดสินใจออกมาอย่ารอ เด็ดขาดมากริกสกอตเนี่ยอืมครับ
ครับผม
คุณสมพงษ์
คือถึง
ครับเชิญครับ
ครับใช่ไหม
ครับคุณสมพงษ์บอกว่าลองถ้าอยากครับ
อ๋อคือจะบอกว่าทางgovernment เนี่ย
อืม ครับทางรัฐบาลครับ
ครับทาง government เนี่ยได้เตรียม staff เอาไว้แล้วก็เตรียมอาหารไว้
อืม
แต่นั่นคือกรณีหลังจากที่เฮอริเคนผ่านแล้วเราก็จะพยายามส่งกำลังมาช่วยเหลือสำหรับคนที่ขาดแต่ช่วงระหว่างเฮอริเคนจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าลำบากนะ
ลำบากแน่ลำบากแน่ครับคุณสมพงษ์เขียนบอกว่าถ้าจะรู้ว่าความเร็วลมเป็นยังไงเข้าไปที่ windy.com windy.com
อ๋อครับ
ครับ windy.com มีรายละเอียดมากเลยว่า
ครับ
ตอนนี้ความเร็วลมเป็นเท่าไหร่ยังไงคุณโพลี่บอกว่าเพื่อนอยู่ที่เซนต์บาธโดนแล้ว มันมาขณะแดดร้อนไม่มีฝนแดดเปรี้ยงเลยแล้วก็มาก่อนที่คาดการด้วยครับเซนบาสนะครับ
อืม
คือหมายว่ามันไม่
ก็อยู่ที่
มีผ้าท้องฟ้าแจ่มใสสีครามปกติแต่มันเปรี้ยงเดียวมันมาเลยครับ
โอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัว
ใช่ใช่ คุณพีซบอกว่ารถติดเป็นแถวยาวมาก
อืม
คุณโพลีบอกตอนนี้แฟนกำลังมุ่งหน้าไปแอตแลนตาแอตแลนตาคงเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มองนะว่าจะปลอดภัยพอสมควร
ครับผม
ครับฉะนั้นต้องขอบคุณคุณแซกมากที่มารายงานมาอธิบายให้ฟังแล้วก็ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้เตรียมการอย่าประมาทแล้วก็ยังไง ปิดประตูบ้านทำชัตเตอร์เรียบร้อยก็เริ่มเดินทางได้เลยครับ ถ้าเรา
ครับผม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกคนเอาไว้นะฮะสำหรับคนที่จะอพยพหรือว่าปิดบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เอกสารสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หลักฐานการเป็นเจ้าของบ้าน
เออใช่
สัญญาซื้อขายบ้านแล้วก็
ใช่
ตัว Hurricane Flood Insurance ทั้งหมดเนี่ยเก็บเอาไว้แล้ว
ใช่
just in case นะห่อถุงพลาสติกเอาไว้เก็บไว้ในรถแล้วก็
ครับ เออใช่
รักษาให้ดีเพราะว่า worst case เนี่ยอยู่กลับบ้านมา
อืม
worst case นะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ เออ
แล้วเขาต้องการการเคลมความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นเราควรต้องมีเลขที่โฉนดมี
ครับ อืม อืม
insurance พร้อมแล้วก็
ใช่ใช่
รูปถ่ายในบ้านทุกห้องนะฮะทุกห้องเพื่อจะดูว่า
ครับ ถ่ายเอาไว้
เราติดชัตเตอร์เรียบร้อยไหมแล้วของข้างในมีของมีค่าอะไรบ้างเราทำทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
คาดการณ์ไม่ได้ Hurricane Insurance ก็จะ
ครับ
kick in แล้วก็
อืม
เราก็จะเคลมได้
ใช่ครับใช่ดีมากเลยครับที่เตือนทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ไปทุกคนที่จะได้เตรียมการป้องกันขอบคุณคุณแซกมากนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยครับขอให้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยมีอะไรที่จะอัปเดตก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมจะเปิดสายเอาไว้ครับ
โอเคครับผม
ขอบพระคุณนะครับคุณแซกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและผมก็จะพยายามประสานให้ข้อมูลกับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อทั้งคนไทยที่ฟลอริดา ในอเมริกาและในประเทศไทย ก็ขอให้ติดตามข่าวสาร ผ่าน ใน Facebook Page ของชมรมคนไทย ที่ฟลอริดาและผ่านมาทางสุทธิชัย live นี่ครับผมจะทำหน้าที่ประสานเอาข้อมูลอัปเดตตลอดเวลา จากนี้ไปมีเวลาไม่ถึง48ชั่วโมงแล้วครับที่ เจ้าเฮอริเคน Irma จะขึ้นฝั่งที่ฟลอริดา ครั้งนี้ของจริงครับ น่ากลัวมากครับห้ามประมาทเป็นอันขาด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และขอเรียนให้ทราบนะครับว่าเดิมทีเนี่ยได้นัดหมายกับคุณสุเมธที่เท็กซัสซึ่งก็อีกจุดหนึ่งที่เจอกับ พายุเฮอริเคนฮาวีเคยนัดหมายกันกับคุณสุเมธว่าคืนนี้จะคุยกันหลายๆเรื่องรวมทั้งเรื่องโดนัลด์ทรัมป์ด้วยแต่ว่าเมื่อเกิด เฮอริเคน Irma ที่ฟลอริดาผมก็เลย ต้องใช้เวลา เพื่อพูดคุยถึงเรื่องนี้ก่อนฉะนั้นขอเลื่อนไปก่อนนะครับวันไหนอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับเราจะได้พูดคุยกับคุณสุเมธทุกเรื่องที่คนไทยที่อยู่อเมริกาเก่าแก่อย่างคุณสุเมธจะพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์พูดถึงเหตุการณ์ที่เท็กซัสและแน่นอนครับถึงอนาคตการเมืองของสหรัฐที่มีผลต่อประเทศไทยอย่างไรหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้พระคุ้มครองปลอดภัยทุกท่านอย่างที่คุณธนุอวยพรเช่นเดียวกันนะครับ Stay safe คุณวราพรผมก็ขออวยพรส่งสารนี้ไปถึงทุกท่านที่ติดตามและ แชร์กันต่อๆไปนะครับ ครั้งนี้เป็นข่าวภัยธรรมชาติที่ร้ายแรง ไกลจากบ้านเรามากแต่มีคนไทยอยู่ที่รัฐฟลอริดานี่หลายหมื่นคนครับผมก็เชื่อว่าญาติพี่น้องในประเทศไทยก็เป็นหลายแสนคนที่กำลังติดตามข่าวสารนี้ช่วยกันแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ